สวัสดีครับทุกๆท่าน ขอต้อนรับสู่ Super Comment by Supersamart ครับผม ต้องบอกว่าวันนี้เฮกันลั่นประเทศอีกครั้งหนึ่งครับ แต่บอกว่าก่อนที่จะเฮหัวใจแอดแทบจะวายครับผม เมื่อสาวไทยของเราวันนี้พบกับทีมชาติฝรั่งเศสครับ ซึ่ง สอง เซตแรกทีมสาวไทยคว้าชัยชนะไปได้ สอง เซตรวดครับผม ตอนแรกแอดนี่ว่าชนะแบบชิวๆแล้ว แต่อีก สอง เซตต่อมาสิครับ ฝรั่งเศสตามตีเสมอ สอง เซตครับ และเซตสุดท้ายครับ สาวไทยก็กลับมาได้ครั้ง จบเกมสาวไทยเอาชนะสาวฝรั่งเศสแบบว่าแอดหัวใจจะวายครับ สามต่อ สอง เซต ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า และก็ สิบห้าต่อ เจ็ด ครับ เรียกว่าหลังจบเกมมีคอมเมนต์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายครับ ทั้งของไทยและก็ของเพื่อนบ้านชาวอาเซียนครับ และไม่ใช่ประเทศไหนครับ เวียดนามนั่นเองครับ โดยหลังจากจบเกมครับ เวียดนามต้องบอกว่ามีการโพสต์ทันทีเลยนะครับ และก็มีคอมเมนต์กันมาอย่างต่อเนื่องครับ บางคนก็บอกว่าจริงๆแล้วไทยเองสามารถเอาชนะ สาม เซตรวดได้ แต่พวกเขาเองยังไม่อยากชนะแบบต่อเนื่อง เลยให้ฝรั่งเศสตีเสมอมา สอง เซต เพื่อที่จะเอาชนะเซตที่ ห้า แหม คิดได้ยังไงครับเนี่ย บางคนก็บอกว่าฉันรู้แล้วว่าไทยเองมีความแตกต่างกับเวียดนามตรงไหน พวกเขาสามารถกลับมาได้ ไม่ว่าจะอยู่ในช่วงสถานการณ์ไหน พวกเขาช่างมีจิตใจที่เข้มแข็งบางคนก็บอกว่าจริงๆแล้วไทยควรจะเอาชนะ สามศูนย์ ไปเลย ไม่ใช่ปล่อยให้ฝรั่งเศสมาตามตีเสมอได้ เขาน่าจะเอาชนะแบบสบายๆในการแข่งขันครั้งนี้ แต่อย่างไรเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์กันแบบเต็มๆของชาวเวียดนามกันเลยครับ ฝากท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกับแอดด้วยนะครับผมเมื่อพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ คอมเมนต์จากชาวเวียดนามครับ ภายหลังจากที่ไทยของเราโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยม เอาชนะฝรั่งเศสไป สามต่อ สอง เซต จะเป็นอย่างไรไปฟังคอมเมนต์กันเลยครับ มาเริ่มต้นกันที่คอมเมนต์แรกครับ คอมเมนต์แรกเขาบอกว่าฉันดีใจมากๆที่อัจฉราพรเธอได้กลับมาแล้ว และเธอยังช่วยให้ไทยสามารถเอาชนะฝรั่งเศสได้ในครั้งนี้ มาดูคอมเมนต์ต่อมาครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า ผู้เล่นฝรั่งเศสมีความเร็วที่ไม่สามารถสู้กับผู้เล่นเวียดนามได้เลย เวียดนามของเรายังเล่นได้ดีซะกว่า เอาเข้าไปครับตามนั้นครับผม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไทยเองอยากให้เกมสนุกสนานใช่ไหม เลยให้ฝรั่งเศสตามตีเสมอได้ แต่สุดท้ายไทยก็ไม่ทำให้แฟนๆชาวไทยและเวียดนามผิดหวัง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า อัจฉราพรไอดอลของฉันเขากลับมาแล้ว เขาทำให้ฉันและแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามมีความสุข คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไทยน่าจะชนะไปสามต่อศูนย์แล้ว แต่วันนี้ฉันต้องขอชื่นชมหัตถยาของประเทศไทยว่าเธอตบได้อร่อยมากแหมนี่แอดแปลตรงๆตามคอมเมนต์เลยนะครับผม คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าไทยพวกเขากลับมาได้ต้องนับถือหัวใจของพวกเขาจริงๆ ถึงแม้ว่าในครั้งนี้พวกเขาจะพลาดไปสองเซต แต่ก็ยังกลับมาได้ในเซตสุดท้าย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอัจฉราพรฉันรู้ว่าเขายังไม่สมบูรณ์ แต่เขาก็ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าในเซตสุดท้ายไทยสามารถทำแต้มได้อย่างต่อเนื่อง พวกเขาช่างสุดยอดจริงๆ ขอนับถือ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเวียดนามเองเมื่อไรเราจะมีโอกาสไปแข่งขันในรายการนี้ให้เหมือนกับไทย ฉันรู้สึกว่าตอนนี้แค่แอบอิจฉาประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าจริงๆแล้วฝรั่งเศสเขาไม่ได้เล่นเต็มที่หรือเปล่า เพราะเขาได้ไปโอลิมปิกแล้ว ดังนั้นเขาถึงไม่ส่งตัวจริงเล่นกับประเทศไทย เอาไปครับ อยากคิดอะไรก็เต็มที่ครับเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้าไทยสามารถชนะสามเซตรวดได้ เขาจะได้ถึง เจ็ดจุดแปดสาม แต้ม แต่เขาในครั้งนี้ชนะ สามสอง ทำให้ได้ สอง แต้มกว่าๆ ฉันรู้สึกเสียดายมากๆ แหม่ต้องบอกว่าแฟนเวียดนามนี่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของไทยนะครับ หาข้อมูลให้ครบเลยครับผม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าศึกชิงในครั้งนี้บอกเลยว่าจริงๆแล้วไทยสามารถเอาชนะฝรั่งเศสได้อย่างง่ายดาย แต่ไทยพลาดเองและก็ตื่นเต้นเองทำให้พลาดไปสองเซต แต่สุดท้ายพวกเธอก็สามารถกลับมาชนะได้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าในเซตที่สามที่สี่ฉันคิดว่าฝรั่งเศสกลับมาแล้ว และก็จะคว้าชัยชนะในเซตสุดท้ายด้วย แต่สุดท้ายไทยสามารถกลับมาได้ ฉันรู้สึกดีใจกับประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไทยเองถ้าสามารถชนะเกาหลีใต้ได้ ชนะโดมินิกันได้ และก็มาชนะฝรั่งเศสสามเซตรวดนะ ไทยจะมีแต้มเยอะกว่านี้อย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนประเทศไทยผู้เล่นของไทยก็มีจิตใจที่เข้มแข็งกว่าผู้เล่นเวียดนามของเรา เขาสามารถผ่านช่วงวิกฤตไปได้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าหัตถยาเธอเนี่ยต้องเป็น MVP ต่อไปในใจของฉัน คอมเมนต์ต่อมาเขาพิมพ์เป็นภาษาไทยด้วยครับ เขาบอกว่าฉันเองเป็นคนเวียดนาม แต่ฉันเชียร์ประเทศไทย เพราะพวกเธอคือตัวแทนของชาวอาเซียนและชาวเวียดนามของเราสู้ๆประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไทยเองสามารถพัฒนาได้มากกว่านี้กับผู้เล่นหน้าใหม่ ส่วนเวียดนามของเรายังคาดหวังกับผู้เล่นเดิมๆ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าในสัปดาห์นี้สังเกตว่าพวกเขามีการเปลี่ยนแปลงการเล่นและจิตใจของเขาช่างเข้มแข็งขึ้น ฉันเชียร์ประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันบอกเลยว่าไทยเนี่ยรับเรื่องของระบบวินัยระเบียบวินัยต่างๆยังห่างกับญี่ปุ่นอีกไกล ส่วนระดับไทยกับเวียดนามตอนนี้ฉันบอกเลยว่ามันไม่ไกลเกินไปแล้วสำหรับเวียดนามครับตามนั้นครับผมคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้าเวียดนามได้เจอฝรั่งเศสนะบอกเลยว่าชนะสามต่อศูนย์อย่างแน่นอนเอาเข้าไปครับผมคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันบอกเลยว่าหัตถยาตัวนี้นะเป็นตัวหลักของประเทศไทยและเธอทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและคอมเมนต์สุดท้ายเขาบอกว่าฉันรักประเทศไทยฉันเชียร์ประเทศไทยและฉันอยากให้ฝรั่งเศสเชิญไทยไปร่วมการแข่งขันในครั้งนี้แหมถูกใจแอดมากๆครับสำหรับโอลิมปิกใช่ไหมครับขอบคุณมากๆครับแฟนเวียดนามครับผมเรียบร้อยแล้วครับผมคอมเมนต์จากแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามครับที่เขาพูดถึงวอลเลย์บอลทีมชาติไทยครับต้องบอกว่าเวียดนามนี่เขาก็เชียร์ทีมชาติไทยกันอย่างชัดเจนนะครับทั้งประเทศของเขาแล้วก็ไทยด้วยครับยังไงเป็นกำลังใจกับเวียดนามด้วยครับผมและโปรแกรมหลังจากนี้ครับวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติจีนครับเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับต้องบอกว่าแมตช์นี้พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับผมมาช่วยกันส่งเสียงเชียร์มาช่วยกันส่งแรงใจให้กับทีมชาติไทยของเราต้องเรียกว่าคว้าชัยชนะเหนือจีนกันไปเลยครับผมขอเสียงเชียร์กับวอลเลย์บอลสาวไทยนะครับผมวอลเลย์บอลสาวไทยสู้ๆวันนี้แอดขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมสาวไทยสู้ๆนะ